แบรนด์ SKC Kadphat เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ ส่งออกจีน ญี่ปุ่น อินเดียค่ะ อุ้ยแล้วก็ผลิตได้เยอะนะ เดือนหนึ่งห้าหมื่นชิ้น สวัสดีค่ะ ต้นอ้อนะคะกชพร จันแก้วค่ะกระบวนการก็เริ่มตั้งแต่จัดหาซื้อวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบเราก็จะซื้อทั้งจากโรงงานผลิตในไทย แล้วก็ผ้าโอท็อป product ที่ทำก็จะมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชายค่ะ กระเป๋าหมวกกางเกงขาสั้น ก็จะเป็นในส่วนของงานทำมือหัตถกรรม งาน craft งานดีไซน์ เรามีทั้งผลิตในโรงงาน แล้วก็กระจายให้รับงานไปทำที่บ้าน ส่งเสริมการจ้างงานในละแวกโรงงาน จุดเด่นของสินค้าเราคือผลิตภัณฑ์แปรรูปชุมชน ก็เติบโตประมาณ ห้า เท่าค่ะ ปีนี้คาดว่าจะปิดที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านน่าจะได้อยู่ ทรัพย์สินทางปัญญาตอนนี้ก็คือมีจดเครื่องหมายการค้าค่ะ SKC Kadphat คำว่ากาดผัดมาจากชื่อคุณแม่เชียงใหม่อะค่ะ ตลาดก็คือกาด SKC ก็ S สยาม K ก็คือ King C ก็ Commercial ค่ะ